7840 คานนิวเกียร์ 12 ครับ สวยเดิมจากนอกนะครับ สภาพสวยขั้นเทพนะครับ คันนี้มีแอร์เย็นแล้วนะครับพ่วงกรองเปียกให้แล้วนะครับ รถใช้งานได้เลยนะครับ ระบบไฟอะไรพร้อมมาแล้วครับ ยางเรเดียน4เส้นนะครับ หน้าหลังครับมีเวทพร้อมนะครับ เกียร์ 12 นะครับ คานนิวเกียร์ 12 นะครับ 7840 นะครับ ยางเรเดียนนะครับ กระบอกช่วยยกนะครับ ชุดหมุนไถครับ ชุดปรับแขน ใช้งานได้หมดนะครับ control ท้ายใช้ได้หมดนะครับ เวทล้อหลังเต่านะครับ ยางเรเดียนนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ สีเดิมครับ ขาหน้านิ้วนะครับ มีแอร์เย็นนะครับ แอร์นอกนะครับ ภายในเดิมนะครับ ภายในครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนะครับ เดิมๆ เพิ่มเติมคือหล่อมากนะครับ คันนี้คุ้มนะครับ ใช้งานคุ้มเลยครับ เอาไปใช้งานคุ้มนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ 7840 คานิวเกียร์ 12 นะครับ ของเหลวถ่ายให้แล้วนะครับ เช็คของเหลวให้แล้วครับ หม้อแบตใหม่นะครับ หม้อแบต 12 โวลต์นะครับ แต่ใส่ 2 ลูกนะครับ เพิ่มแอมป์นะครับ เอาไว้เปิดแอร์ได้ทั้งวันนะครับ ระบบกรองนะครับ เพิ่มกรองอากาศแบบเปียกให้อีก 1 ชั้นนะครับ ให้เหมาะกับภูมิประเทศบ้านเรานะครับ ส่วนท่อไอเสียมีท่อพักเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนปลายท่อเป็นสแตนเลสนะครับ แต่งนิดหน่อยนะครับ แต่งเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้สนใจมาดูได้เลยนะครับ ที่ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ หรือโทรศัพท์นะครับ 082-228-5589 นะครับ เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ขอบคุณมากครับ